อุ้ยลงไปแล้วโอ้ย ขึ้นปืนไว้ขึ้นปืนไว้ มันเร็วอยู่เด้อไปแค่ตัวฟังมันเด้อเขาฟังนี่ ถ้าย่างลงไปนั่น มุมนั่นก็มีแต่เขาเบิ่งทางนี้ก่อน อ๋ออยู่ไกลแท้ ไอช่อน อืม บ่โดนซ้ำ น้ำใสน้ำลึกเว้ย ยิ่งยากเว้ย เออ เรียบร้อยวะ ไปแฮมจัดไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวมันนี่ขึ้นเรื่อยๆนี่แหละน้ำก็ขุ่นเนาะ อยู่นี่ก็ขุ่น โอ้ สัดเอาสัดเอาเถอะละ หันหน้าใส่ หน้าใส่เลย เสือมัน ว่าโดนบ่ โดนบ่ คือไปจังสั้น นี่ว่าบ่โดน ฟงโด่งกว่านึง โอ้ยบ่โดนสิ สิลงแล้ว เบิ่ง เสียงดวง มันสิหนีแล้ว โอ้ย อยู่เลิกหมด อยู่เลิกอยู่เลิก เป็นไงเบ๊ก เป็นไงทั้งนั้นน่ะ ทั้งนั้นเป็นไงแน่ฮันดัก โอ้โหล่ะขึ้นอยู่มันไกลเด้อมัน อยู่นี่ปลาคอกั้งอยู่นี่ ปลาคอใส่ปน ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ ว่ามันโดนบ่ ว่าโดนเฉย โดนบ่ โอ้ยบ่โดน โอ้โดนบ่ คิดว่าโดนโอ้ โอ้บ่โดนอีก โอ้เอ้าโดนโดนโดน โอ้มันบ่โดน มันบ่โดนเอ้าหลุดหลุดหลุด ยังอยู่ ปลายังอยู่ปลายังอยู่พี่น้อง หลุดอยู่แต่ปลายังอยู่ปลายังอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไปอยู่ไปอยู่ อย่าหลุดอีกเด้อบัดนี้ โอ้ย เนี่ยหลุดแต่ปลาอยู่ <laughs> ใส่ปน โอ้ยทองขาด โดนโดน มาโดนมามาโดน อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อ อย่าขาดเด้อ เอ้าหลุดโอ้ย ขาดที่นี้ โอ้ยหงสีลงไปเอาแล้วกันแล้ว หลุดดีๆพี่น้องโอ้ยเสียดาย <laughs> ได้เต็มนึง โอ้ยจะเป็นอีกเต็มนึงนี่พอดีเลยนี่ โอ้ยสิงเถอะวะ เดี๋ยวย่างเลาะไอ้ก้อนพี่น้อง ไปครับโอ้สิงสิงสิง นี่ตัวใหญ่ ลอยอยู่พุ่น เห็นปะ ใส่ใส่พุ่นละพุ่นละพุ่นละเห็นปะอยู่หม่องหญ้าเขียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจังได้หิงหอดวะ ย่านติดเหอะนี่แล้วไม่ครับ เดี๋ยวให้มันออกมาก่อน หลายตัวอยู่เนี่ยนะ เข้าไปแล้ว พูดหรอปลาคอ ปลาคออยู่ใบบัว เดี๋ยวรอมันออกมาปืนตัวไหนยิงหอดอยู่แต่มัน ติดเหอะบ่สนะ โอ้โหกัดบ่ปะโอ้ลงไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว รอมันเข้ามาใกล้กัน เดี๋ยวนะโอ้เพียเพียทุ่มใหญ่อะ เดี๋ยว รอจังหวะดีๆกัน ขึ้นลงสูงกัน มาแล้วมาแล้วไม่แค่มาทั้งพี่มาทั้งพี่ เดี๋ยวบ่เห็นวะ ไม่ใช่แล้ววะ ล้อมันขึ้นเดี๋ยวล้อมันขึ้น เบิ่งฟังนั่นไว้น้ำเด้อ งานมีอีกฝูงหนึ่ง ยิงยากเด้อเนี่ย ยิงง่ายก็แล้วปลาเนี่ย ใกล้ๆเลย ไปแค่มาไหม บ่โดนปะ
โดน
บ่โดนบ่โดน เอาจะยิงยาก มันบ่ยากดอกซุ่มแต่มันก็ขึ้นอีก ปลานิลพี่น้อง โดนเบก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  เบกแฮม ปลานิลวะ นิลหน่อยแม่งกบตุงใหญ่เลย ย่างไม่เห็นกบตุงใหญ่เลย ย่างไปน้ำกันย่างยิงไปน้ำกัน ไม่ได้ยิงใส่กัน เอาโหมันปลานิลปลาสลิด เฮ้ยสลิดตุงใหญ่เลย มามาเอาถุงมาใส่ มันย่างหลายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมมัดใส่จังเดียว
โอ้ มามาเขาเก็บเองตัวเบื้องปลาไป จอบจอบไปเด้อ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันก่อน รอมันก่อนรอมันก่อน กบกบกบ มันเป็นกบจิบมันนี้อีก เฮ้ยปลามันเป็นกบ เห็นรังดำๆวะ สังเกตดีๆนั่นมาแล้วมาแล้วดำๆนะ แม่นบ่ดำๆอยู่ตรงไหม แม่นอีหลีปลา แม่นว่าดำๆนี่นี่นี่ ดำๆนี่นี่เห็นปะแม่นบ่แม่นบ่เออนั่นน่ะเห็นหัวดำๆนะ นั่นนั่นนั่นแม่นอีหลี เดี๋ยวตัวนี้อยู่เดี๋ยวลองมันก่อน มันต้องหันข้างวะ เดี๋ยวขอลองก่อนนะ โดนโดนบ่บ่โดนนะ บ่น่าโดน มันดอกฟาดหัวบ่โดน มันหันหน้าไว้ ล้อมันหันข้าง เดี๋ยวมันอยู่นี่ละมันไปใส่ดอกมันขึ้นที่เขา โอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยเว้ย น้ำปื้ดเลย เห็นบ่เห็นบ่กำลังจิบเห็นบ่นี่ โอ้ยพูดละพูดละ ก็นั่นเห็นบ่ เออ เดี๋ยวมึงให้ดี รอสัตว์ตัวนี้ตัวนี้มันวนกันอยู่ในป่านี่ตอนนั้นน่ะ มันก็ยังมาเข้านี่ มันปลาสลิดทั้งนั้นน้ำนี่ มาถือ บ่โดนซ้ำ มาโดนบ่โดน มาแล้วมาแล้วแมวแมว แมวแมวแมวอยู่นี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหม ทางนี้ทางนี้โอ้นี่ ไปเลยยังหามึง ค่อยๆเข้า แล้วเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวแมวแมว ไปแล้ว ไม่เห็นดียังมา ว่าเป็นยังค่อยไล่กลับมา อ่ะไล่ไปเลย นี่ก็ได้จะขึ้นอยู่ เดี๋ยวเขาอยู่ ไม่ว่าหมดโดนขามหัว โอ้ย รู้โดนบ่ โดนก็ดิบ่ติง บ่โดนซ้ำ ปลาสลิดปลาสลิด วางปืนปุ๊บปลาขึ้นเลย อยู่นะพี่น้อง นี่เห็น ยางเลาะเอาพี่น้องเห็นหลุมปลานิลครับ ยางมาเห็น หลุมปลานิลพอดี แต่มีดอกปลานิลนะ ขึ้นยากจังหน่อยมัน โล่งครับเดี๋ยวยางเลาะไปเลยครับพี่น้องครับ โอ้ ว่าสองแต้มซ้ำนี่บ่มื้อนี้ ไปพี่น้องหาอยู่หากินครับนะครับ โดนบ่ โดนบ่พี่น้อง โอ้ยบ่โดน โอ้ย มันไกลโพด โอ้ปลาคอมีตัวใหญ่วะ เป็นที่แล้วมั้งนี่ ไปยัง ไปยังบิ๊ก <laughs> ฮะ หลุด ไปยังมาดูป่ะ เออมันก็มา มีจัดมีจัด สามแต้มมื้อนี่เรียบร้อยดี สามแต้มพี่น้อง เกือบหา ปิ้งปลากินดีกว่าเนาะ บรรยากาศดีครับตอนแลงตอนหนาวเลยล่ะ ไป เนื้อแหละครับบัดนี้กลับบ้านเฮา
ยามให้ยิงตัวใหญ่เพิ่นบ่ยิงเนาะ
อืม